คนอร์คัพโจ๊กแถมฟรีจิ๊กซอว์โปเกม่อนน่ารักน่าสะสมหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นห้างสรรพสินค้าและร้านค้าทั่วไปมีให้สะสมถึง ยี่สิบสี่ แบบ
รีวิวแมน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวจิ๊กซอว์โปเกม่อนนี่อ่าและบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปนะแต่ว่าเขาจะแถมมากับคนอร์คัพโจ๊กเคยกินกันไหมคนอร์คัพโจ๊กคือเขาเป็นโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปนะฮะเขาจะอยู่ในกล่องครับของเขาแล้วก็ฉีกซองปุ๊บใส่น้ำปั๊บรอสักแป๊บแล้วก็ปุ๊ดหนึ่งแล้วก็กินได้แล้วแป๊บเดียวนอกจากอร่อยมีประโยชน์และยังมีของเล่นแถมด้วยนะสะสมกันได้มีทั้งหมดยี่สิบสี่แบบอ่ะมาแกะกันก่อนเลยนะอันนี้มีสามแบบมาให้ดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง อ่าแกะออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ประกอบด้วยอันนี้เป็นรูป Pokemon อ่ะตัวนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยสินะครับ Pokemon และนี่คนอร์คัพโจ๊กนะครับอ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้มีโปเกบอลหรือว่า Monster Ball สี่ลูกหนึ่งสองสามสี่นี่แล้วดูดีๆเขาจะมีเป่ายิงฉุบเอาไว้ด้วยนะฮะนะครับ อ่าด้านหลังด้านหลังด้านหลังเป็นเป็นธาตุนี่นะธาตุของตัว Pokemon นะ อันนี้มีชื่อไม่ต้องคอมเมนต์บอกแล้วเขาบอกแล้ว <laughs> ลาบลาสไม่ใช่ลาพลัส <laughs> อ่านว่าลาพลัสไม่ใช่ลาบลาสนะไม่มีใครเขาอ่านลาบลาสหรอกครับพี่รีวิวแมนเอออ่ะแล้วแล้วก็อันนี้อันนี้นี่ มียี่สิบสี่แบบให้สะสมด่วนมีจำนวนจำกัดเนี่ยร่างหนึ่งกับร่างสามแล้วก็เนี่ยฮิโตคังเงะร่างหนึ่งร่างสามเซนิกาเมะร่างหนึ่งร่างสามคาเม็กซ์ปิกาจูปูรินเนียสโกดัก นะสไตร์คอยคิงคอยคิงนี่โหขวัญใจมหาชนเลยนะเนี่ยเกราดอสลาพาสยีบุยคาบิกอนมินิริวไคริวมิวทูมิว อ่าแล้วก็มีมีติ่งสี่ตัวนี้เป็นของภาค Gold Silver ทั้งหมดก่อนหน้านี้เป็นภาคเอ่อ Red Green Blue ทั้งนั้นเลยเป็น gen แรกอันนี้เป็น gen สองนะฮะ นี่โคดักอ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นกระดาษ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็เป็นธาตุน้ำด้านหลังเขาจะบอกวิธีเล่นว่าเล่นได้หลากหลายแบบจริงๆมันอยู่ที่การเอ่อเอาไปประยุกต์ของเรานะคือเราจะเล่นตามที่เขาบอกอย่างนี้ก็ได้หรือจะเล่นอย่างอื่นก็ได้พี่รู้ไหมว่าของเล่นแบบนี้ความสนุกมันอยู่ที่จินตนาการเรานะครับ ต่อมาอันนี้ นี่ตัวนี้ชื่อว่าเวลาโยนโบลิ่งแล้วทำให้พินล้มหมดเลยทำไมชื่อยาวๆชื่อสไตรนั่นเองแป๊ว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  <laughs> โอ้ยอันนี้เป็นค้อน นี่เป็นธาตุ ปึ๊บปึ๊บอ่าใบนี้เหมือนกันหมดทุกอันนะครับทุกซองอ่ะเดี๋ยวจะมาลองประกอบเล่นกันว่าเล่นยังไงนะครับนี่ตัวนี้ก่อนเลยลาพลัสนะครับ ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนอ่าพลาสติกแข็งๆนะฮะนี่ปึ๊บดันออกมาง่ายๆเลยแปะตรงเนี้ยนิดเดียวออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่แล้วก็ต้องใช้อ่าอันที่มากับของเขาอันนี้นะฮะก็เหมือนกันดันออกแรงนิดเดียวแปะแปะแปะแล้วก็แปะนี่ออกมาแล้วอืม แปะ แปะ แล้วก็อีกแปะหนึ่ง อืม แหมมาเริ่มประกอบกันเลยอย่างนี้เป็นแผ่นอย่างนี้แล้วก็สามอันรองอย่างนี้แล้วก็เสียบข้างบนอย่างนี้โอเคเห็นไหมตรงนี้มันจะมีแบบเป็นช่อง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 เต็มไปหมดเลยแล้วสังเกตว่าอันนี้มันจะเป็นช่องใหญ่ช่องใหญ่เขาไว้เอาไว้ดีดไงอ่าเดี๋ยวไว้บอกว่าดีดยังไงก่อนละกันส่วนลูกเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยจะมีช่องสี่ด้านก็คือเราเสียบให้เป็นฐานเขาอะอ่าเราเสียบตรงไหนก็ได้แล้วแต่เราให้มัน เป็นฐานไปตั้งได้นะฮะ อืม อ่า นี่ก็ตรงนี้ จึ๊บ นี่ท่านี้ก็เป็นฐานแล้วอันนี้ก็มาวาง นี่นี่นี่ดูตรงนี้เขาจะมี มีนี่มีรูอยู่แต่เราต้องดันออกไปเอาอันนี้ดันก็ได้ กดลงมาเลยปั๊บอ่าไอ้เจ้า เนี่ยมันจะมีตรงนี้หลุดออกมานะฮะ โอเค อ่ะนี่ก็ได้แล้วลาพาสมันควรจะหันหน้าไปทางไหนทางนี้ดีกว่านะ อ่า นี่ เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวนะครับ monster อ่าธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งด้วยต้องเอาด้านนี้ออกมาด้วยนะตอนเสียบอย่าเอาด้านนี้นะด้านนี้มันจะมันจะไม่เห็นค่า status อย่างนี้นี่ต้องเสียบอย่างนี้ถึงจะสวยแต่ว่ามันจริงๆมันก็แล้วแต่เนาะถ้าถ้าถ้าใครอยากเสียบด้านนี้ก็ก็ไม่ติดอะไร แล้วแต่แล้วแต่ถ้าเกิดอยากอยากเห็นค่าปล่อยฉุบแทนแทนค่านี้ก็ได้แล้วแต่เวลาเสียบเนี่ยก็ดูดูเอาให้สวยอะจริงๆคือมันจะเสียบอย่างนี้มันก็แล้วแต่เราใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่สวยเห็นป่ะเพราะมันเหลื่อมมันออกไปนอกฉากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูจัดให้มันแบบพอดีฉากนี่ โอเคตัวต่อไปเขาดักเหมือนกันดันปุ๊บอืม เนี่ยไอ้แท่นสามจุดอย่างเงี้ยไม่ได้ fix เลยนะไม่ได้กำหนดว่าจำเป็นจะต้องเสียบอย่างนี้แล้วแต่เรานะฮะอ่าจะตั้งตรงไหนอะไรแล้วแต่เลย อ่าแล้วกันนี้ ปึ๊บ อ่าได้แล้วโคดัก หรือควรจะหันหน้าอย่างนี้นี่อ่าหันหน้าอย่างนี้ก็ได้ธาตุน้ำโคดักนี่ต้องเป็นญาติกับกระบือดักแน่เลยนะฮะไม่ใช่โอ้ต่อมา Strike อันนี้เป็นสีเขียวสวยเชียเพราะว่าเป็น Pokemon ธาตุพืชไงครับก็เลยต้องสีเขียว นี่แต่ว่ากลับด้านดีกว่า อ่าเป็นด้านนี้โอเคกว่านะครับ ธาตุพืชแล้วก็ธาตุแมลงแล้วก็ธาตุลมอ่ะได้แบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวบอกก่อนว่าทำอะไรได้บ้างหนึ่งคือตั้งโชว์สวยงามน่ารักอ่าไว้ตกแต่งโต๊ะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่อันดับที่สองนอกจากเอามาตั้งตกแต่งสวยงามแล้วเนี่ยเอามาเล่นได้เดี๋ยวจะมาลองเล่นเล่นแบบแรกก่อนเอาแบบง่ายๆเบสิกก่อนเลยเป่ายิงฉุบสมมุติว่ามีผู้เล่นสองคนฝั่งที่หนึ่งมาก่อนลาพลัสฉันเลือกนาย ฝั่งที่สองสไตรฉันเลือกนาย อ่าตืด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  ไม่ใช่เราไม่สู้กันอย่างนี้เราดูข้างหลังเอาทาตาตาลาพาสออกกันไกล ทาตาตาสไตรออก อะไรเนี่ยออกคอนเพราะฉะนั้นสไตรเป็นผู้ชนะ <laughs> เมื่อกี้คือแบบง่ายๆเลยง่ายๆเลยก็คือปล่อยยิงฉุบสมมุติเราเราเราตีต่างว่าเราอ๋อส่ง Pokemon ไปสู้แล้วก็มาดูข้างล่างกันว่าใครเป็นค้อนกรรไกรหรือว่ากระดาษต่อมาต่อมาอันนี้จะสนุกกว่าแบ่งฝ่ายเหมือนเดิมนะฮะสมมุติว่าฝ่ายแรกส่ง Pokemon ลาพาสออกมา ปึ้มอ่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องโจมตีแต่ว่าการโจมตีครั้งเนี้ยไม่ได้ปล่อยยิงฉุบเราจะใช้การดีดนี่เล่นลูกเล่นตรงนี้เขาอ่าดีดยังไงดีดยังไงปั๊บเอาชิ้นส่วนออกก่อน วิธีการดีดเนี่ยมันมันทำได้หลายแบบนะเราจะเอาอันเล็กเนี่ยดีดก็ได้ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้หรือถ้ามันไม่ถนัดไม่ถนัดก็เอานี่ไอตัว Pokemon เนี่ยแหละดีดดีดอ่าอย่างเงี้ยวิธีการดีดเนี่ยก็คืออ่าเราเห็นว่ามันมีร่องตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาเข้ามาคั่นตรงนี้แล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยยิ่งง้างแรงเท่าไหร่มันก็ยิ่งบินไปแรงนะฮะแล้วเราก็ปล่อยมือปุ๊บเห็นปะมันก็จะไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้แบ่งฝ่ายก็ได้นะเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยใครยิง Pokemon ได้เยอะกว่ากันอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเนะอารมณ์เหมือนจับ Pokemon เพราะว่าอันนี้อันนี้คือโปเกมอนอันนั้นคือ Pokemon ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลี้ยง Pokemon ให้โดน Pokemon อ่าเคลี้ยงให้โดนนะก็นี่เลยดีดให้โดนจะโดนไหมจะโดนไหมอ่าถ้าโดนก็ได้หนึ่งแต้มอะไรงี้นะฮะหนึ่งสองสาม เต็มเต็มเอาไปเลยจับได้แล้วลาพาสเออเป็นของเราแล้วอ่า อ่าต่อมา โคดักมามาดูซิว่าคราวนี้จะจับโคดักได้ไหมอืม อ่าเหมือนเดิมเตรียม เตรียมเตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิงตืบตืบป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 ึ๊บเสร็จแล้วอ่า ก็จับได้แล้วสองตัวนะฮะ คือถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้ายิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งสนุกถูกไหมแล้วอาจจะอาจจะแบบตั้งไว้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัวใครจับ Pokemon ได้เยอะสุดอ่าครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรีวิวจิ๊กซอว์โปเกม่อนที่แถมมากับคนอร์คัพโจ๊กและก็อย่าลืมนะมีให้สะสมถึง ยี่สิบสี่ แบบเลยตามนี้นี่ด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับช้าอดนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนเดี๋ยวจะไปสะสมให้มันครบทั้ง ยี่สิบสี่ ตัวแล้วเดี๋ยวมาแข่งมาแข่งดีกันนะดูซิว่าจะเอามาเล่นอะไรได้บ้างส่วนใครที่ลองซื้อแล้วแล้วมันเล่นอะไรได้บ้างมาแชร์ใต้คอมเมนต์บอกกันว่านี่พี่ริวแมนผมเอามาเล่นอย่างนี้ได้ด้วยเอามาเล่นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ด้วยซึ่งบอกเลยว่ามันเล่นได้มากมายมหาศาลไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวไปก่อนจะไปรีบซื้อสะสมให้มันครบสวัสดีครับผมบ๊ายบายลาพอสฉันเลือกนายสไตร์ฉันเลือกนาย ไม่สไตร์ล้มแล้วสู้ไม่ได้แล้วขอลาเออ